ยิ่งถ้าหากว่าเราทำให้เทโลเมียร์ยาวมากขึ้น เราก็สามารถทำให้ย้อนวัยได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตของเราก็จะย้อนวัยได้ และก็มีอายุยืนขึ้นได้ครับ ในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมีเซลล์อยู่เป็นล้านล้านเซลล์ ในแต่ละเซลล์ก็จะมีนิวเคลียสอยู่อันหนึ่ง แล้วก็ภายในนิวเคลียสแต่ละนิวเคลียสเนี่ยก็จะมีโครโมโซมอยู่ ยี่สิบสาม คู่ โครโมโซมเนี่ยพวกเราเคยได้ยินแล้วก็รู้จักกันดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปกป้องโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลายให้มากที่สุด ที่ส่วนปลายของโครโมโซมเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเทโลเมียร์ ไอ้ตรงนี้แหละคือส่วนที่ปกป้องโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลาย แต่ละครั้งที่มีการแบ่งเซลล์นั้นเทโลเมียร์ก็จะสั้นลงสั้นลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุดมันสั้นลงจนไม่สามารถสั้นต่อไปได้อีกแล้ว เซลล์ที่มีโครโมโซมหรือเมเทโลเมียร์นั้นก็จะฝ่อลง ภาวะนั้นเองร่างกายของเราก็จะเสื่อมสลาย เป็น เรื่องที่วิเศษมากที่ธรรมชาติได้มีการสร้างให้ในระบบของโครโมโซมเนี่ยมีเอนไซม์ที่เราเรียกว่าเทโลเมอเรสที่สามารถซ่อมสร้างเทโลเมียร์ไม่ให้มีการสั้นลงไปเรื่อยๆ คือชะลอการสั้นลงหรือเพิ่มความยาวให้กับเทโลเมียร์ได้ด้วย ถ้าหากเราสามารถหยุดการสั้นลงของเทโลเมียร์เราก็มีการชะลอวัย ยิ่งถ้าหากว่าเราทำให้เทโลเมียร์ยาวมากขึ้น เราก็สามารถทำให้ย้อนวัยได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตของเราก็จะย้อนวัยได้ และก็มีอายุยืนขึ้นได้ครับความยาวของเทโลเมียร์นอกจากทำให้มีการย้อนวัยชะลอวัยแล้ว ยังเป็นตัวช่วยควบคุมคุณภาพชีวิตของเรา ถ้าหากเทโลเมียร์ของเราสั้นผิดปกติ โรคของความเสื่อมมันก็จะมาเยือนอย่างรวดเร็ว ความเสื่อมที่ทำให้เกิดมีปัญหามากที่สุดในกลุ่มผู้สูงอายุก็คือโรคหัวใจ ซึ่งเป็นโรคที่ทำให้เสียชีวิตมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ โรคมะเร็ง ความจำเสื่อม เส้นเลือดในสมองแตก อัลไซเมอร์ เบาหวาน โรคตับ โรคไต ไขมันในเลือดความดันโลหิตเหล่านี้มันจะมีอาการรุนแรงขึ้นถ้าหากว่าเทโลเมียร์ของเราสั้นลง เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะปกป้องเทโลเมียร์ให้มันไม่ให้มันสั้นลง หรือสามารถต่อความยาวเทโลเมียร์ขึ้นไปด้วย มันแน่นอนครับ ย่อมจะทำให้เรามีสุขภาพดี แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตง่ายๆครับ